บทเรียนที่ 8 Lesson number 8 EP 8 นะ บุคคลเนี่ยเหรอเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์กับบุคคลในครอบครัว นี่นะ กับชีวิตแต่งงานบุคคลในครอบครัวเหรอ ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจ แทนที่จะมีความสุขในครอบครัวใช่ไหมชีวิตแต่งงาน แต่ไม่ เพราะความชั่วของบุคคลเนี้ยที่ไม่ซื่อสัตย์เนี่ย เก็บไว้ทำห่าอะไรเนี่ย คนแบบเนี้ย โอ้ยพูดน่าเกลียด This person is terrible with their family life, marriage is very nasty, like sneaky, sneaky all the time, cheating all the time. เออ Ikebra, throw them out to the garbage. You don't need that shit. You better more than that. You don't need the person like that to be in your life. You don't need it. ไม่จำเป็น เดินออกไปซะเนี่ยเห็นไหมทุ่มเทให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่เห็นค่าใช่ไหมทำให้คุณแบบเสียความรู้สึกเนี่ย ไอ้ชั่วพลังงานของใครไม่รู้นะด่าให้แทนแล้วนะแม่ๆพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายเนี่ยที่เขาก็ทำมานะกับคุณนะหักหลังทรยศ ไม่จริงใจคือทุกสิ่งอย่างนะที่เขาทำมานะ10 ดาบนะ คือ หมดอย่างวะคือทำให้คุณแบบเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า10 ดาบนี่คือโอ้โหคุณไม่รู้จะให้อภัยจนคือให้อภัยจนไม่รู้จะให้อภัยยังไงแล้วอะจนกระทั่ง10 ดาบอะคุณอึดขนาดไหนล่ะคุณรักขนาดไหนคุณเจ็บขนาดไหนเพราะความรักกันเนาะก็เข้าใจนะไอ้ชั่วอีชั่วไม่รู้พลังงานผู้หญิงผู้ชายไม่รู้นะ LGBTQ อะไรก็เป็นไปได้นะชั่วนี่คือสิ่งที่เขาทำกับคุณนะที่เขาทำกับคุณบุคคลที่เป็นบุคคลในครอบครัวนะที่เขาทำระยำไว้นะดูสิแทงข้างหลังสารพัดที่เขาจะทำมานะเลวบัดซบเลวอยากรู้ว่าสิ่งต่อไปเนี้ยหลังจากที่เขาเจอเขาจะเจออะไรหลังจากที่เขากระทำกับคุณนะสิ่งที่เขาทำกับคุณนะอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำกับคุณไว้สร้างกับคุณไว้นะสิ่งที่เขาทำกับคุณไม่ซื่อสัตย์ทรยศคดโกงมีบุคคลที่3 4 5 6 7 8 9 10สวบสัมภเวสีผีเร่ร่อนหาอะไรก็แล้วแต่นะเนี่ยนะไอ้พวกวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลายเนี่ยนะก็คือ